ปลุกพลังสายเลือดจักรพรรดิปีศาจแห่งการทำลายล้าง ตอนที่ ห้าสิบหก เรื่องนี้ตึงเปรี้ยโคตรตึง ใครที่ยังไม่ดูรีบดูเลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเจ็ดชั่วโมงเต็ม
ฉันไม่อยากจะเสียเวลาที่นี่นานมากนัก ฉันจะใช้เวลาเพียงแค่สามวินาทีในการจัดการกับแมลงสองตัวนี้
อืม ได้สิ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีปัญหา ว้าวว้าวน่าเสียดายจริงๆที่ต้องฆ่าผู้หญิงที่สวยเบ้อะบะบุ๋มบั๋มแบบนี้ ยอมตายซะดีๆเถอะนะสาวน้อย ไม่ต้องกังวล ฉันไม่ชอบเล่นอะไรกับซากศพหรอก <laughs> ไอ้เจ้าบ้ากามคนนี้ มันแข็งแกร่งมาก ออกไปให้พ้นซะไอ้โรคจิต กำแพงน้ำแข็ง ความแข็งแกร่งนี่มันอะไรกัน กำแพงน้ำแข็งของฉันถูกทำลายอย่างง่ายดาย สามคนนี้อย่างน้อยๆก็เป็นนักสู้ระดับสูง พวกเราไม่ควรเข้าต่อสู้กับพวกมันพร้อมๆกันแบบนี้ พวกเราถอยกันก่อน เออเข้าใจแล้ว
จะรีบไปไหน เหลือเวลาอีกหนึ่งวิ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮะ ความรู้สึกนี้มันยังมีอยู่อีกคนนั่นหรอ บ้าเอ้ย เกือบไปแล้ว แกเป็นใครกัน แกอยู่ในกลุ่มของพวกมันด้วยหรือเปล่า
ฉันก็คือพระเอก ฉันก็คือคนที่จะมาฆ่าแกยังไงล่ะ
ว้าวว้าวว้าว <laughs> อวดดีปากเก่ง คนแบบนี้นะ ฉันก็ฆ่ามาเยอะแล้ว แกนี่มันอวดดีจริงๆ <laughs> ถ้ารอบสังหารสิบสองพูดผี จงไปลงนรกซะ ไอ้หนู
นักสู้ระดับปรมาจารย์ พวกเขาจะได้รับการปกป้องด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ พวกเขาจะไม่รู้สึกบาดเจ็บอะไรเลย ถึงแม้จะถูกยิงด้วยรถถัง แต่ว่าสำหรับแก ฉันสามารถฆ่าแกได้ ถ้ารอบสังหารร่างภูตผีของแกถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย ฉันดูไม่ออกเลยสักนิดว่าร่างไหนเป็นร่างจริงร่างไหนเป็นร่างปลอม แต่ว่าสำหรับฉัน ฉันไม่จำเป็นจะต้องค้นหาร่างที่แท้จริงของแก Codename สิงโตดำ ชื่อจริงไม่ทราบ ราชาแห่งนักฆ่าผู้ทำตัวไม่โดดเด่น ตาย ถ้าจะกินอาหารให้อร่อย ก็ต้องกินตอนที่มันยังร้อนๆอยู่ เลือดของแกจะช่วยให้ฉันฝ่าฟันการฝึกฝน และทะลวงผ่านการเป็นนักสู้ระดับสูงได้ เยี่ยมใช้ได้ ตอนนี้ฉันก็แข็งแกร่งขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้ว เมื่อเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหมอนั่นมันมันมันสามารถฆ่าหัวหน้าของพวกเราได้ภายในพริบตา แถมมันยังดูดเลือดของหัวหน้าของพวกเราอีก ไอ้เจ้าหมอนี่ไม่ใช่คนดีแน่ๆมันต้องเป็นตัวร้ายตัวตัวร้ายโคตรตัวร้ายกว่าพวกเราซะอีกมันคือสัตว์ประหลาดชัดๆอย่าเพิ่งรีบตกใจไปซะสิ เรื่องทุกอย่างมันยังไม่จบ เดี๋ยวฉันจะแสดงอะไรให้พวกแกได้เห็น ร่างกักขังวิญญาณ อสูรโลหิตแห่งความมืด นั่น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 มันคือใครกันนะเขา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 คือหัวหน้างั้นเหรอ บ้าเอ้ย นี่มันคือสัตว์ประหลาดอะไรกันฟะเนี่ยทำไมมันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้และดูท่าทางมันมันแข็งแกร่งมากเลยนะนั่นนี่คือทักษะศิลปะการต่อสู้มันคือพลังยุทธจริงกันเหรอ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง จ้า เบบีไปหยุดพวกมันซะ เร็วเข้าเร็วเข้าต้องฉวยโอกาสในครั้งนี้รีบออกไปจากที่นี่เร็วเข้า ชิงจูซูโจ พวกเธออยู่ที่นี่ร่วมมือกับปีศาจโลหิตเงาของฉันเพื่อจัดการกับเจ้ามนุษย์ชีวภาพอัปลักษณ์นั่นให้ได้ ส่วนฉัน เดี๋ยวฉันจะไปตามล่าพวกนักสู้สองคนนั้นเอง เออเข้าใจแล้ว ปลุกพลังสายเลือด มังกรน้ำแข็ง ย่า